สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ วันนี้ผมจะมากับนาฬิกาตัวไหนยี่ห้ออะไรก็ติดตามชมกันนะครับ วันนี้เรามาคุยกัน Omega Speedmaster Professional นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ทราบดีว่าผมเป็นคนหลงไหลในนาฬิกา Omega เป็นอย่างมากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในไลน์ Speedmaster แล้วเป็นไลน์ที่ผม ติดตามเป็นแฟนประจำแฟนพันธุ์แท้ของเขาเลย หลังๆมาเนี่ย Omega Speedmaster เนี่ยเขาไม่ยอมทำ Limited Edition แล้วก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเซ็งอยู่ ระดับหนึ่งนะครับ เพราะโดยปกติผมจะ เก็บนาฬิกา Limited Edition เป็นหลัก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เขาไม่ได้ทำ Limited Edition มาเนี่ย นาฬิกา Omega เนี่ย Speedmaster เนี่ยพยายามจะออกซีรีส์ที่เป็น วัสดุชั้นสูงราคาแพง อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีหลักพลอยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยนะครับคือตัวทองคำ สิบแปด เค นะ Yellow Gold ที่สำคัญคือมันคือแพนด้าคำว่าแพนด้าก็เพราะว่าตัว mark ตัววงกลมเนี่ยมันจะเป็นสีดำก็ทำให้มันดูแล้วมันเหมือนกับคล้ายๆหมีแพนด้านะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม จับเวลาแบบวงสีดำนะฮะแล้วเป็นแพนด้าแบบนี้จะได้รับความนิยม จะได้รับความนิยมแทบทุกยี่ห้อเลยนะฮะไม่ใช่เพียงยี่ห้อ omega นะฮะนั้นพอมันออกมาเป็นลักษณะแพนด้านะฮะเข้าคู่กับสายยางนะฮะซึ่งสายยางเนี่ยออกแบบมาเป็นแนวย้อนยุคนะครับก็จะมีความสวยงามมากๆนะฮะซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยผมเคยบอกเพื่อนๆว่าถ้าจะเล่น Speedmaster แล้วก็เล่นเป็นแพนด้าเนี่ยต้องเป็นสายยางเท่านั้นนะฮะ นั้นเพื่อนๆที่เป็นแฟน Omega Passion Thailand ของผมก็จะทราบดีว่าผมเชียร์ตัวนี้ออกนอกหน้าพอสมควรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทองคำ สิบแปด เค นะฮะทั้งตัวเคส ตัวหน้าปัดรวมถึงตัว buckle ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆบอก ไม่แกะสติกเกอร์อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวแกะสติกเกอร์ให้เห็นกันตรงนี้เลยนะครับ ฝาหลังใสนะครับกลไก สามแปดหกหนึ่ง นะฮะ ขัดแต่งมาอย่างสวยงามทีเดียวนะครับซึ่ง นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย หนึ่งคือละคือเป็นวัสดุ สิบแปด เค นะฮะซึ่งค่อนข้างมีค่า สองละนะฮะ workmanship ค่อนข้างดีนะครับ สามละ เข้าสู่จุดที่เป็น popular คือเป็นแพนด้า ซึ่งแพนด้าเนี่ยอย่างที่บอกไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตาม จะได้รับความนิยมมากกว่า ตัวปกตินะฮะ นั้นตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าปัดสีทองซึ่งเหมือนกับว่าคนทั่วไปจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่พอมันเป็นแพนด้า ก็ได้รับความนิยมสูงพอสมควรนะฮะ ขอบก็เป็นขอบเซรามิกนะฮะ แล้วก็จับเวลา งั้นเพื่อนๆว่าไงครับสำหรับ Speedmaster Panda เรือนทอง สิบแปด เค ตัวนี้ มองถึงหน้าปัด จะเห็นถึงความสวยงามและความน่าหลงใหลของมัน จริงไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนาฬิกาที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ผมได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย เพื่อนๆอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมมารีวิวรายละเอียดน้อยจัง ผมก็บอกว่าก็เหมือนกับว่าเอามาเป็น showcase นะครับ เป็นคัมภีร์ แล้วก็เป็น library ให้เพื่อนๆมาเพื่อดูและตรวจสอบในอนาคต